อัปเดตสินค้านะครับ อัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับอ่ะก็อีก สองสาม วันนะครับ จะมีสินค้าเข้ามาอีก สิบ คันนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะ ใครมองหา เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ก็เข้ามาเพิ่มอีก สอง คันนะครับอ่าเป็นเงินผ่อนด้วยนะครับอ่าชั่วโมงน้อยด้วยนะครับ ชั่วโมงน้อยอ่ามีอ่าห้าร้อย ชั่วโมง แล้วก็ เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ เข้ามาอีก สอง คันนะครับอ่า เอ็ม ยู สิบเก้า เราก็จะมีรวมๆกันก็ สี่ คันนะครับ มี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ เข้ามาอีก สี่ คันนะอ่าใครมองหา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เกรดสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีให้เลือกเยอะอยู่แล้วนะครับ เข้ามาเพิ่มอีก สี่ คันนะครับอ่ะดาวได้ผ่อนได้เช่นเคยนะครับอ่าแล้วก็มี เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับ เข้ามาอีกอ่าหนึ่งคันนะครับ จากเดิมมีอยู่แล้ว หนึ่ง คันนะครับ ก็มาเพิ่มอีก หนึ่ง คันนะครับอ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่าแล้วก็มี แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าตัว เอส พี นะตัว เอส พี เข้ามาอีก สี่ คันนะครับ ก็อ่ะรวมๆแล้วก็ สิบ กว่าคันนะครับ ก็อ่ะใครที่อยากได้ใครที่สนใจนะครับ ดาวได้ผ่อนได้เช่นเคยนะครับ ดาวได้ผ่อนได้นะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงลงทุนแล้วนะครับ เกษตรกรหรือ เอฟ ซี หลายท่านก็เงินเหลือน้อยนะครับ ก็ต้องการเงินผ่อนอย่างเดียวผ่อนได้ไหมผ่อนได้ไหมอ่ะเข้าใจผ่อนได้ผ่อนได้อ่ะผ่อนได้นะครับอ่ะใครที่มองหาอยู่ใครอยากได้นะครับ ผ่อนได้ผ่อนได้นะอ่ะดาวกัน ห้าหมื่น นะครับ หกหมื่น นะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับ มี ห้าหมื่น ดาว ห้าหมื่น นะครับ มีเยอะดาวเยอะนะครับอ่าแล้วก็มียันมานะครับ ยันมาช่วงนี้ก็จัดโปรนะ เป็นโปรอ่า เก้าพันเก้าร้อย หรือโปร หนึ่งหมื่น นะครับ ดาวต่ำสุดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าใครที่มองหาอยู่ใครอยากได้นะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ดาวต่ำสุดที่ หนึ่งหมื่น บาท วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ สภาพสวยๆเลย ดาวต่ำสุดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าดาว หนึ่งหมื่น บาทลูกค้าจำเป็นต้องดาว หนึ่งหมื่น ไหมอ่าไม่จำเป็นนะ ลูกค้ามีเยอะให้ดาวเยอะนะครับ ลูกค้ามีน้อยอ่ะเลือกโปรดาวต่ำสุดนะอ่าค่างวดลูกค้าหลายท่านก็ถามว่าค่างวดเท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่อ่ะถามกันบ่อย ถามกันประจำอ่าค่างวดนะครับ มีตั้งแต่ หกหมื่น กว่าบาทจนถึงอ่า หนึ่งแสน บาท แล้วแต่สภาพรถ แล้วแต่ราคารถที่ลูกค้าเลือก บางทีสภาพดีๆ ไม่ได้ส่งที่ หนึ่งแสน บาทนะ อาจจะส่งที่ประมาณ หกเจ็ด หมื่นก็ได้นะครับอ่ามันอยู่ที่เงินดาวด้วย แล้วก็อยู่ที่ราคารถที่ลูกค้าเลือกได้อ่าด้วยนะครับอ่าสนใจนะครับอ่าเข้ามาดูเข้ามาอ่าสอบถามรายละเอียดค่างวดกันนะครับ ดูเป็นคันๆไปอ่าคันผ่อนถูกสุดสสภาพมันตรงใจลูกค้าไหมอ่าถ้ามันตรงนะครับก็อุดหนุนไป ถ้าไม่ตรงเราก็เลือกคันใหม่นะครับ เลือกคันที่ราคาถูกใจเรานะครับอ่า ก็รถก็มีให้เลือกนะอ่าบางคันอ่ารถที่ร้านบางคันก็ต้องซื้อแบบเงินสดนะอ่าไม่ได้ผ่อนได้ทุกคันนะครับ คันที่ผ่อนได้อ่าก็เวลาลูกค้ามาดูก็จะแจ้ง หรือว่าก่อนที่ลูกค้ามาดูอ่าลูกค้าก็สอบถามได้ว่าอ่าเราจะซื้อเงินผ่อนนะอ่ารุ่นนี้ผ่อนได้ไหมต้องดาวเท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่นะครับอ่าแต่ผมก็จะบอกคร่าวๆนะครับว่าค่างวดประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่าจะไม่ได้ลงลึกถึงตายตัวเลยว่าค่างวดเป๊ะๆ <laughs> อ่าก็ต้องคำนวณให้อีกทีนึงนะครับอ่าอย่างสามยามาสามเก้านะครับลูกค้าก็ดาวที่ สามหมื่นอ่าก็ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทอย่างเงี้ยครับอ่าลูกค้าอ่าเสี่ยอ้วนก็จะคำนวณให้นะครับ อ่าแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันมีถูกมีแพงคละกันนะครับอ่าหรือไม่ก็อ่ายันมาเจ็ดสิบสองแรงอ่าราคาก็ปรับลงมาเยอะเลยนะครับ สี่แสนแปดหมื่น นะครับอ่าลูกค้าดาวที่ ห้าหมื่น นะครับอ่าผ่อน ห้า ปีก็ค่างวดเบานะครับอ่าก็เข้ามาดูกันนะครับอ่าคันไหนที่ต้องซื้อเงินสดนะครับ ก็จะแจ้ง เอฟ ซี แจ้งลูกค้านะครับคันไหนที่ซื้อแบบเงินผ่อนได้ ก็จะแจ้งนะครับอ่าก็เวลาเราเข้ามาเราก็จะอ่าแจ้งรายละเอียดให้ฟังกันนะครับอ่าเพราะว่าสินค้ามือสองจริงๆ อยากขายหน้าร้านนะอ่า เอฟ ซี บางท่านก็อยากซื้อออนไลน์นะครับอ่าอยากซื้อออนไลน์แล้วเลือกคันถูกนะครับอ่าซึ่งเราจะไม่เน้นขายคันถูกอ่าให้กับ เอฟ ซี ออนไลน์นะครับ เอฟ ซี ออนไลน์นะครับก็ก็จะถูกยัดอ่ารถราคากลางๆรถราคาแพงนะอ่าถ้าลูกค้าอยากได้รถราคาประหยัดนะอ่าให้ลูกค้ามาดูที่หน้าร้านนะครับ จะได้ อ่าเลือกรถที่ถูกใจถูกราคานะครับอ่าไม่ใช่ว่าจะซื้อออนไลน์แต่เลือกคันที่ถูกสุดอ่าซึ่งอ่า ทางร้านนะครับก็มองว่ามันเป็นเกรด B เกรด C กลัวนะครับ <laughs> กลัวกลัวว่าเอารถไปส่งลูกค้าส่ง เอฟ ซี แล้วอ่า เอฟ ซี อาจจะไม่พอใจในสินค้านะครับ ก็เลยครับก็เลยอาจะเลือกแต่คันที่ประมาณเกรด A ขายให้นะครับ ส่วนลูกค้าที่บอกว่าอยากได้คันถูกๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้มาดูรถที่ร้านนะครับ ไม่ไม่ ไม่อยากให้ซื้อออนไลน์ รถที่เกรด B เกรด C ไม่ใช่รถที่มีปัญหานะเป็นรถที่เรายังรับประกันอยู่นะครับรับประกันเครื่องดีเกียร์ดีรับประกันให้นะครับ แต่ว่ามันเป็นรถที่เรามองว่าลูกค้าอาจจะไม่พอใจในสภาพนะครับ ยางอาจจะไม่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะด้อยกว่านั้น หรือสภาพรวมๆอาจจะด้อยกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ รถแทรกเตอร์นะมีให้เลือกเยอะนะ เข้ามาเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆ บางท่านก็บอกว่าดูคลิปเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับ รุ่นนี้ขายหรือยังอาจจะขายไปแล้วนะครับ แต่อีกวันวันสองวันเดี๋ยวก็เข้ามานะครับ อ่าบางท่านก็ถามอ่าเวลาเสี่ยอ้วนถามว่าจะซื้อรถรุ่นไหนอ่าบอกว่ามาดูก่อนอ่ามาดูก่อนอ่าก็ถ้าเป็นไปได้ อ่าอย่าอย่าอย่าบอกเสี่ยอ้วนมาดูก่อน ให้ถามเลยว่ารุ่นนี้มีกี่คัน รุ่นนี้มีกี่คันนะครับอ่าคำว่ามาดูก่อนก็แสดงว่าลูกค้า อ่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอารุ่นไหน แต่ว่า อ่าเผอิญมาถึงแล้ว <laughs> รุ่นที่ลูกค้าอยากได้มันไม่มีลูกค้าก็จะเสียค่าน้ำมันอ่าเสียโอกาสนะครับอ่าลูกค้าเสียโอกาสไม่พอเสี่ยอ้วนเสียโอกาสด้วยนะครับอ่าลูกค้าไม่ได้รถลูกค้าก็ไม่อ่าเสี่ยอ้วนก็ไม่ได้ขาย <laughs> เสียโอกาสกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าถามว่ารุ่นนี้มีไหมแล้วพอดีสินค้ากำลังจะมาอีกวันสองวันนะครับ เสี่ยอ้วนก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งมาให้มาอีกวันสองวันดีกว่านะครับรถเข้ามาค่อยมาดูนะครับอ่าเราก็จะได้ขายกันทั้งอ่าผมก็จะได้ขายนะครับ ลูกค้าก็จะได้ซื้อกันนะครับอ่า อันนี้คือหลักการทั่วไปนะครับ เวลามาดูรถของเสี่ยอ้วน เพราะสินค้ามือสองนะครับไม่ได้มีอ่าเยอะนะครับ บางทีมันก็ขายหมดอ่าบางทีมันก็จะมาเติมเรื่อยๆนะครับ อ่าขายหมดแล้วก็มาเติมเรื่อย ก็อ่ะค่อยๆอ่ามาดูกันนะครับ อ่ะเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากซื้อเข้ามาซื้อนะครับ อ่ะอยากขายเข้ามาขายนะครับอ่ะบางท่านก็จะขายนะครับ ก็โทรเข้ามานะครับ บางท่านก็จะซื้อก็โทรเข้ามานะครับอ่ะอันนี้ก็ถูกต้องนะครับอ่ะสินค้ารุ่นนี้ อ่า ซื้อเข้าไหมอยากขายอ่าอยากได้เงินอ่าก็ถามเข้ามานะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าทั้งซื้อทั้งขายนะครับ อยากได้คันไหนโทรเข้ามานะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับอ่าที่ชมคลิปนะครับ ให้รวยๆเฮงๆนะครับ อยากได้คันที่ถูกที่สุดในร้าน อ่ะก็ อ่าทักเข้ามานะครับ ถูกที่สุดในร้านเท่าไหร่ ก็ตอนนี้มีอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ายันมาสามสิบห้าแรงนะครับอ่าก็โทรเข้ามานะครับ อยากได้คันที่แพงที่สุด ก็โทรเข้ามานะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ